Bonjour tout le monde, comment ça va? Maintenant je suis au café et euh, j'ai commandé euh, le café et le dessert. สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟนะคะ ร้านกาแฟภาษาฝรั่งเศสเราเรียกว่า Le café อ่าถ้าจะบอกว่าฉันอยู่ที่ร้านกาแฟบอกว่า Je suis au café Je suis au café ฉันอยู่ที่ร้านกาแฟนะคะอ่าเลือกกาแฟเนี่ยเออเขาบอกว่า j'ai commandé j'ai commandé เนี่ยแปลว่าฉันสั่ง ฉันสั่งอะไร ฉันสั่งกาแฟใช่ไหมก็เป็น j'ai commandé le café นะคะ ฉันสั่งกาแฟ กาแฟใส่นม ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า le café au lait le café au lait นะคะ ต่อไปถ้ากาแฟดำล่ะ le café noir le café noir กาแฟดำนะคะ ต่อไปขนมหวานเราเรียกว่า le dessert le dessert ขนมหวานนะคะ อันนี้บานอฟฟี่ <laughs> โอเค ต่อไปถ้าเกิดว่าเราจะบอกว่าฉันดื่มกาแฟ ฉันดื่มกาแฟเมื่อกี้บอกว่าฉันสั่งกาแฟใช่ไหมอันนี้ฉันดื่มกาแฟ Je bois du café Je bois du café ฉันดื่มกาแฟใส่นม Je bois du café au lait Je bois du café au lait โอเค พอเราจะเช็คบิลเราบอกว่าอะไร เราบอกเออพนักงานว่า L'addition s'il vous plaît L'addition s'il vous plaît โอเค เดี๋ยวเราจะเขียนให้นะคะว่ามันอ่านว่ายังไง อ่านออกเสียงว่ายังไง โอเค เดี๋ยวขอขอตัวกินก่อนแล้วกันนะคะ Bon appétit Bon appétit แปลว่าขอให้เจริญอาหารขอให้อร่อย คือก่อนที่เราจะกินอะไรอย่างเงี้ย เราต้องพูดว่า bon appétit bon appétit อ่ะอีกอย่างหนึ่งคำว่าอร่อย เรากินเสร็จปุ๊บเราบอกอุ้ยนี่อร่อยจัง เราต้องบอกว่า c'est bon c'est bon แปลว่าอร่อยนะคะ โอเค เจอกันคลิปหน้า à la prochaine au revoir บ๊ายบายค่ะ